ตลอดเวลามากกว่า สอง ทศวรรษครับที่ดำรงตำแหน่งแฟนบอลสเปอร์ไม่มีใครไม่วิจารณ์เขา ประธานสโมสรที่ถูกขับไล่อยู่ตลอดทุกสัปดาห์ แต่วันนี้แดเนียลเลวี่ลงจากตำแหน่งไปแล้ว เขาบริหารทีมแบบไหนกันแน่ ไม่มีผลงานเลยเหรอ ไม่มีใครรักเขาเลยเหรอ และจากนี้ไปสเปอร์จะเป็นยังไง แล้วใครจะมาสานต่องานที่เขาทิ้งไว้ ไก่เดือยทองในยุคใหม่ที่ไม่มีเลวี่จะก้าวต่อไปได้อย่างไร ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ จุดสิ้นสุดแห่งยุคสมัยเมื่อสเปอร์ไม่มีแดเนียลเลวี่ก่อนฟังคลิปนี้ครับ รหัสสั้นๆ ใจ แชร์ ซับ ตัวเทพฟุตบอลลงคลิปให้กับทุกคนได้ชมกัน สามร้อยหกสิบห้า วันไม่มีวันหยุดนะครับ แถมยังมีคลิปสั้น และก็คลิปรวมฮิตให้กับทุกคนได้ชมย้อนหลังกันด้วยครับ ป้ายเลวี่เอาไม่ใช่สิ่งแปลกตาสำหรับใครก็ตามครับ ที่ไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม เสียงตะโกนขับไล่จากแฟนบอลเป็นสิ่งที่พบเห็นกันได้ทุกสัปดาห์ที่สเปอร์ลงแข่ง การโห่ร้องแสดงความไม่พอใจ หรือแม้กระทั่งการประท้วงนอกสนาม เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่แดเนียลเลวี่ต้องเผชิญ ในตลอด ยี่สิบห้า ปีที่เขาเป็นประธานของไก่เดือยทอง มันทำให้การลงจากตำแหน่งของเขานั้นไม่ใช่แค่เรื่อง การเปลี่ยนตัวหัวหน้าของฝ่ายบริหาร แต่มันคือการสิ้นสุดของยุคสมัยหนึ่งของสโมสร ทีมมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย ความสำเร็จ ความผิดหวัง การพัฒนาการยกระดับ และความสัมพันธ์แบบซับซ้อนกับบรรดาแฟนบอล เรื่องราวของเขาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะดีหรือร้าย ก็นับว่าเป็นหนึ่งในความทรงจำที่เกิดขึ้นในตลอดยุคสมัยที่ผ่านมาแดเนียลเลวี่ไม่ได้มีพื้นฐานมาจากโลกฟุตบอลโดยตรงครับ เขาเป็นนักธุรกิจผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาและการเงิน เรียนจบจากมหาวิทยาลัยซิดนีย์ซักเซ็กที่เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ สิ่งเดียวที่เชื่อมโยงเขากับฟุตบอล คือการเป็นแฟนบอลของท็อตแนมฮอตสเปอร์ตั้งแต่เด็ก การเป็นนักธุรกิจเป็นสิ่งที่ผ่านเข้ามาทาง ดี เอ็น เอ ของครอบครัวครับ พ่อของเขาเป็นเจ้าของธุรกิจเสื้อผ้า เมื่อเขาเรียนจบด้านเศรษฐศาสตร์ทำให้เขามีส่วนร่วมกับธุรกิจมากมาย จนช่วงหนึ่งของชีวิตเขาได้ร่วมงานกับนักธุรกิจใหญ่อย่างโจลูอิสทำงานมาหลายปีครับจนถูกยกย่องว่าเป็นลูกศิษย์ของโจลูอิส จากนั้นก็ร่วมกันก่อตั้ง อีนิก International ที่เป็นบริษัทลงทุน ซึ่งเลวี่เป็นกรรมการผู้จัดการในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า จากนั้นเลวี่ก็เปลี่ยนให้ อีนิก เป็นบริษัทที่ลงทุนด้านกีฬาและสื่อบันเทิง โดยที่เขาได้ถือหุ้นของบริษัท ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเวลานี้ การลงทุนของบริษัทครับเน้นที่ทีมฟุตบอลเป็นหลักแน่นอนครับเป้าหมายของเลวี่ชัดเจนมาตั้งแต่ต้น เขาอยากบริหารทีมรักของเขา นั่นคือท็อตแนมฮอตสเปอร์ เลวี่พยายามซื้อสเปอร์จากอลันซูก้าครั้งแรกครับตอนเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งเก้าเก้าแปด แต่ไม่สำเร็จ จากนั้นก็มาพยายามอีกครั้งตอนกรกฎาคมปี สองพัน ก็ยังไม่สำเร็จอีก ซึ่งนั่นก็เริ่มทำให้มีแฟนบอลแสดงความไม่พอใจออกมา สเปอร์ยุคนั้นเป็นทีมที่แทบจะไร้ทิศทาง เป็นแค่ทีมกลางๆครับ ไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันแบบชัดเจน นักเตะที่ผลงานดีมีคนมาขอซื้อ ทีมก็พร้อมจะขายออกไป พวกเขาขาดความทะเยอทะยานที่จะก้าวหน้า และตกอยู่ภายใต้เงาทีมใหญ่ร่วมเมืองอย่างอาร์เซนอลและเชลซี ด้วยเงื่อนไขเหล่านั้น พอมีคนพยายามจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงและถูกปฏิเสธ แฟนบอลก็เลยไม่พอใจกัน จนในเดือนธันวาคมปี สองพัน ครับเลวี่ก็ซื้อหุ้นของทีมได้ ยี่สิบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในราคา ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ และเขาก็เข้ามาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริหารของสโมสร และจากนั้นก็เสนอประมูลเพื่อเทคโอเวอร์ทีมแบบถาวร และก็สำเร็จในท้ายที่สุด ทำให้เลวี่เข้ามาเป็นประธานสโมสรตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี สองพันหนึ่ง ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของยุคสมัยที่เลวี่ครับมีบทบาทกับทีมเต็มตัว เขาเป็นคนที่ยกระดับสเปอร์จากการเป็นทีมกลางตาราง ให้กลายเป็นทีมลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรป พวกเขาเป็นทีมที่ได้ไปเล่นในฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งก็นับเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมครับถ้าเทียบกับยุคก่อนหน้า พวกเขาเคยเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศในฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ด้วยครับ แม้จะไปไม่ถึงแชมป์แต่ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำ นอกจากนี้พวกเขายังกลายเป็นหนึ่งในทีมระดับแถวหน้าของ premier league ในหลาย ๆ ซีซั่น ซึ่งเคยไปถึงระดับลุ้นแชมป์ อีกข้อดีภายใต้การบริหารของเลวี่ครับ คือสเปอร์เป็นทีมที่มีความมั่นคงทางการเงินอย่างมาก อยู่ในระดับต้น ๆ ของโลกฟุตบอล เขาให้ความสำคัญกับการบริหารแบบยั่งยืน ไม่พึ่งพิงการเงินจากเจ้าของและปัจจัยจากภายนอกมากเกินไป ซึ่งทำให้ทีมยืนหยัดได้อย่างแข็งแกร่งในช่วงเวลาที่หลายทีม เริ่มมีปัญหาทางการเงิน และการจัดการทีมภายใต้กฎการเงิน ในปี สองพันหนึ่ง ครับที่เลวี่เพิ่งเข้ามาสโมสรมีรายได้ต่อปี สี่สิบแปด ล้านปอนด์ แต่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ครับพวกเขามีรายได้เพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อยยี่สิบแปด ล้านปอนด์ ซึ่งเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบ เท่า พวกเขากลายเป็นทีมที่มีรายได้สูงเป็นลำดับต้นๆของ premier league และยังมีกำไรสะสมสุทธิสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านปอนด์ สูงกว่าหลายทีมในอังกฤษซะอีก เลวี่นั้นนะครับขึ้นชื่อในเรื่องของความเขี้ยวลากดินในตลาดซื้อขาย พวกเขามักทำกำไรจากนักเตะดาวดังของทีมได้ในระดับสูงอยู่เสมอ แฮร์รี่เคนและแกเรตเบลถูกปล่อยในราคา หนึ่งร้อย ล้านยูโร ไคล์วอลเกอร์ก็ไปแมนซิตี้ในราคาที่สูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ เบอร์บาตอฟกับลูก้าโมดริชก็ขายได้ค่าตัวถึง สามสิบ ล้านปอนด์ แม้แต่ไมเคิลคาริกก็ยังโก่งราคาได้ถึง สิบแปด ล้านปอนด์ ซึ่งนับว่าสูงมากแล้วในยุคนั้น แถมเรื่องค่าเหนื่อยของนักเตะก็ยังบริหารจัดการได้ดี สัดส่วนรายได้ต่อค่าจ้างที่ต้องจ่ายออกไปต่ำที่สุดในลีก ซึ่งก็นับว่าเป็นความรอบคอบทางการเงินอย่างสูงครับ และซึ่งเงินที่ได้จากการขายนักเตะเหล่านี้ก็ถูกนำมาพัฒนาสาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐานของทีมอย่างต่อเนื่องครับ สิ่งที่เป็นหมุดหมายสำคัญแห่งยุคสมัย คือการสร้างสนามใหม่ ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้านปอนด์ แม้จะทำให้สโมสรต้องเป็นหนี้ แต่สนามใหม่แห่งนี้ก็เป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงและเพิ่มรายได้ให้ทีมจากหลายทางมากขึ้น นอกเหนือจากการแข่งขันฟุตบอลแล้ว พวกเขายังได้เงินจากการจัดคอนเสิร์ตใหญ่ของวงดนตรีและนักร้องดัง การแข่ง เอ็น เอฟ แอล รวมถึงให้เช่าพื้นที่ในการจัดอีเวนต์ต่างๆ ซึ่งเป็นรายได้เชิงพาณิชย์ให้กับสโมสรอย่างมหาศาล อย่างไรก็ตามครับ แม้พวกเขาจะเป็นหนี้แต่การบริหารจัดการโครงสร้างหนี้ของดานิเอล เลวี่นั้นก็ยอดเยี่ยมครับหนี้เป็นหนี้ระยะยาว เฉลี่ยนานถึง สิบแปด ปี แถมยังมีดอกเบี้ยคงที่ในอัตราที่ถือว่าต่ำ ซึ่งทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ และจะไม่เบียดบังทีมในการลงทุนซื้อนักเตะ แต่ทุกอย่างในโลกครับมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสีย เลวี่อาจจะทำได้ดีในหลาย ๆ เรื่องครับ แต่ก็มีมากมายที่สร้างความไม่พอใจให้แฟนบอล ซึ่งกองเชียร์จำนวนมาก มองว่าเขามุ่งเน้นความสำเร็จทางธุรกิจมากเกินไป จนละเลยความสำเร็จในสนาม ซึ่งเป็นความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าของทีมเสมอมา การบริหารจัดการทางฟุตบอลที่ขาดความต่อเนื่อง การตัดสินใจปลดผู้จัดการทีมแต่ละคนในยุคของเลวี่เกิดขึ้นค่อนข้างเร็วครับ โค้ชอย่างโจเซ่ มูรินโญ่ อันโตนิโอ คอนเต้ และมาริซิโอ โปเชติโน ในช่วงที่ทีมฟอร์มตก พวกเขาถูกปลดออกไปอย่างไม่ใยดี มันเป็นการตัดสินใจที่เร็วเกินไป และทำลายรากฐานที่โค้ชสร้างมา เคสของโปเชติโน่ที่พาทีมเข้าชิงแชมเปี้ยนลีกทำทีมต่อมาอีกแค่ ห้า เดือน ทีมพลาดไปอยู่ครึ่งล่างของตาราง เขาก็โดนปลดจากตำแหน่งในทันที หรือมูรินโญ่กับคอนเต้ก็มีปัญหาภายในทำให้ถูกปลด นอกจากนี้ครับก็ตั้งผู้จัดการทีมใหม่หลายครั้งก็ไม่ตอบโจทย์ทำให้ทีมต้องกลับมาสร้างรากฐานกันใหม่ไม่จบไม่สิ้น ทีมในยุคของเลวี่ครับแม้จะมีสภาพการเงินที่ดี แต่ก็ขาดการลงทุนอย่างต่อเนื่องในเรื่องฟุตบอล แม้จะมีการลงทุนในการคว้านักเตะอยู่บ้างครับแต่เมื่อเทียบกับคู่แข่งในทีมระดับ top six ด้วยกันเนี่ยพวกเขามักจะถูกมองว่าลงทุนน้อยไป และไม่ลงทุนต่อเนื่อง หรือลงทุนไม่ถูกต้องทำให้ไม่สามารถแข่งได้ในระยะยาว เขาใช้เวลาในการซื้อนักเตะนานจนหลายครั้งพลาดในการดึงนักเตะที่เป็นเป้าหมายสำคัญไป และมันส่งผลกระทบกับทีมครับขณะเดียวกันพวกเขาก็ขาดการพยายามรั้งตัวนักเตะสำคัญ หากมีข้อเสนอที่สูงเข้ามาเลวี่ก็พร้อมจะปล่อยนักเตะทุกคน นั่นทำให้ความสำเร็จทางฟุตบอลของสเปอร์น้อยจนน่าใจหาย เพราะแม้จะรักษาระดับของทีมให้กลายเป็นทีม top six เป็นทีมที่ลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรประดับแชมเปี้ยนลีกตลอดครับแต่พวกเขากลับมีถ้วยแชมป์เพียงแค่ลีกคัพในปี สองพันแปด เพียงแค่ใบเดียวมาตลอดทั้งยุคของเลวี่จนเพิ่งมาเป็นแชมป์ยูโรปาลีกได้เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานี่เอง สุดท้ายตอนนี้ครับเลวี่ก็จากไปแล้วครับสิ้นสุดยุคสมัยที่ยาวนานท่ามกลางคำถามที่ว่ามันจะยังไงต่อสเปอร์จะก้าวไปทางไหน ข่าววงในที่ทั้งนักวิเคราะห์และสื่อในอังกฤษก็มองตรงกันครับมันคือการลงจากตำแหน่งของเลวี่ที่ถูกวางไว้ล่วงหน้าแล้วครับอย่างน้อยๆก็ หก เดือนก่อนจะมีข่าวออกมา หากมองถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ก็นับว่ามีความเป็นไปได้ครับทั้งการปล่อยให้แอนสโปเตโคกูทำงานจนถึงจบซีซั่นทั้งที่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคงโดนปลดไปตั้งแต่กลางฤดูกาลที่แล้วเลยครับการซื้อนักเตะระดับคุณภาพอย่างโมเมดคูดุสและชาวิซิมอนเข้ามาแถมเป็นการทำงานที่รวดเร็วแม้ว่าจะมีการพลาดเอเบริซี่เอเซ่ไปแต่ก็แก้เกมได้เร็วก่อนปิดตลาดมันดูไม่ใช่การทำงานของเลวี่เลยทำให้เชื่อกันว่าการลงจากตำแหน่งของเขาน่าจะเป็นการถูกบีบจากเบื้องบนการเปลี่ยนแปลงของสเปอร์ครับมาจากตระกูลของลูอิสที่เป็นเจ้าของทีมโดยถ้าจำที่เราเล่าไปตั้งแต่ตอนแรกครับตอนนี้กลุ่มทุนอินิกเป็นเจ้าของสเปอร์ที่ถือหุ้นทีมอยู่ แปดสิบหกจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ โดยที่ตระกูลเลวี่ครับถือหุ้นในกลุ่มทุนนั้นอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก เจ็ดสิบจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ของตระกูลลูอิสนำโดยวิเวียนและชาวที่เป็นลูกของโจพยายามเปลี่ยนแปลงสเปอร์พวกเขาเป็นแฟนบอลของทีมเหมือนกันครับและต้องการสิ่งเดียวกันกับแฟนบอลมองว่าโครงสร้างการบริหารของสโมสรจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงสักทีหลังจากเลวี่บริหารมาอย่างยาวนานแล้วทีมไม่ดีขึ้นพวกเขาต้องการยกระดับทีมให้สามารถสู้กับบรรดาทีมระดับท็อปอย่างลิเวอร์พูลแมนซิตี้เชลซีและอาร์เซนอลให้ทัดเทียมยิ่งขึ้นวิเวียนและชาวเข้ามามีบทบาทกับการบริหารทีมมากขึ้นครับซึ่งส่งผลให้ทีมมีการเปลี่ยนแปลงพวกเขาแต่งตั้งปีเตอร์แชริงตันเข้ามาเป็น Non-Exclusive Director เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า ก่อนที่เขาจะขึ้นมาเป็น Non-Exclusive Chairman หลังจากที่เลวี่ออกจากตำแหน่งไปแชริงตันเป็นผู้อำนวยการของอินิกมีความสัมพันธ์กับตระกูลลูอิสมานานทำงานด้วยกันอย่างใกล้ชิดเคยเป็น ซี อี โอ ของ City Private Bank มานานถึง ยี่สิบหก ปี Citi Private Bank อยู่ในเครือธนาคาร Citibank ครับ เป็นการบริการด้านวางแผนการเงิน การลงทุนและอสังหา ซึ่งลูกค้าหลักๆของพวกเขาคือบุคคลที่มีสินทรัพย์มากๆ ทำให้เขามีประสบการณ์สูงมากๆครับ ทั้งในด้านธุรกิจและการบริหาร ตำแหน่งที่เขาทำแปลเป็นไทยก็คือ ประธานที่ไม่ใช่ผู้บริหาร คือผู้ดำรงตำแหน่งสูงสุดของคณะกรรมการองค์กร แต่ไม่มีส่วนร่วมในงานบริหารในแต่ละวันที่เกิดขึ้น หน้าที่หลักๆ คือกำกับดูแลตรวจสอบ และให้คำปรึกษาในเชิงกลยุทธ์จากภายนอกครับ มากกว่าที่จะลงมือบริหารงานด้วยตัวเองโดยตรง ซึ่งจะช่วยให้คณะกรรมการมีความอิสระมากขึ้น นั่นก็คือการมานั่งเป็นประธานแทนเลวี่นั่นแหละ แต่หน้าที่บริหารงานโดยตรงจะเป็น ซี อี โอ แทนครับ โดยที่ ซี อี โอ ก็เพิ่งแต่งตั้งเข้ามาเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง นั่นคือวินัยเวนคาเตชัม ซึ่งจากนี้ครับเขาจะมีอำนาจมากขึ้น เขาเป็นอดีตคนของอาร์เซนอลทำงานที่นั่นมานานถึง สิบสี่ ปี และเคยขึ้นไปมีตำแหน่งสูงสุดที่การเป็น ซี อี โอ ของสโมสร เขาเป็นนักธุรกิจเดิมที่อาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลก็จริง แต่การที่เขาทำงานกับอาร์เซนอลทำให้เขามีประสบการณ์ และเป็นสิ่งที่เจ้าของทีมมองเห็น และดึงเขามาทำงานให้ เขาเคยมีบทบาทสำคัญครับในการตัดสินใจแต่งตั้งมิเกลอาร์เตต้าและไว้วางใจให้เขาทำงานวางโครงสร้างสโมสรทำให้อาร์เซนอลถูกพลิกโฉมจนมาเป็นอย่างทุกวันนี้ เขามุ่งมั่นและผลักดันให้ทีมฟุตบอลหญิงของอาร์เซนอลเติบโต และกลายเป็นทีมใหญ่ระดับยุโรปอย่างที่เป็น เขาพาสโมสรผ่านช่วงเวลายากลำบากอย่างตอนโควิด สิบเก้า ด้วยความเป็นมืออาชีพ และมีความเห็นอกเห็นใจพนักงาน ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของผู้บริหารที่หาได้ยากยิ่ง ประสบการณ์ที่เขามีกับอาร์เซนอลครับเป็นสิ่งที่สเปอร์นั้นต้องการครับ วินัยเป็นผู้นำที่เปิดกว้างในการทำงาน เป็นคนที่ทำตัวให้เป็นแบบอย่าง มากกว่าที่จะออกคำสั่งอย่างเดียว เขามอบอำนาจการตัดสินใจให้กับคนที่ทำงานจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเฮดโค้ชอย่างโทมัสแฟรงค์และผู้อำนวยการเทคนิคอย่างโยฮันแลง โดยที่จุดแข็งของวินัยครับคือการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับทั้งภายในและภายนอกขององค์กร ซึ่งจะช่วยปรับปรุงความสัมพันธ์ของสเปอร์กับงานด้านอื่นๆ รวมถึงความสัมพันธ์กับแฟนบอลที่ค่อนข้างย่ำแย่ในยุคของเลวี่รวมถึงความสำเร็จในเชิงพาณิชย์ที่เขาก็ทำให้กับอาร์เซนอลได้ดี ไม่แพ้ที่เลวี่ทำให้สเปอร์ เขาเพิ่มรายได้ของอาร์เซนอลได้อย่างมหาศาลครับ และด้วยโครงสร้างพื้นฐานที่สเปอร์มีในตอนนี้ เขาก็มีโอกาสต่อยอดให้ทีมประสบความสำเร็จได้ สเปอร์เข้ายุคใหม่อย่างเต็มตัวเลยครับ การเปลี่ยนขั้วอำนาจบริหารสะท้อนถึงความต้องการของเจ้าของ ที่จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในการพาสเปอร์ก้าวไปสู่ทีมที่มีความเป็นเลิศและมีศักยภาพการแข่งขันที่มากขึ้นในฟุตบอลยุคใหม่นี้ คนที่เข้ามาพลิกโฉมทีมทั้งปีเตอร์เชลิงตันและวินัยเวนคาเตชัมต่างก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ทั้งในด้านการเงิน และการบริหารทีมฟุตบอล นี่จึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตัวประธานสโมสรเท่านั้นครับ แต่ยังเป็นการสิ้นสุดยุคสมัยและเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความคาดหวังและความท้าทาย เพื่อมุ่งไปสู่ความสำเร็จ และถ้วยแชมป์ที่มากขึ้นอย่างที่แฟนบอลรอคอยแต่อย่าลืมว่าทุกเส้นทางมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เรามาร่วมฝ่าฟันและเดินไปข้างหน้าเคียงข้างกับการเปลี่ยนแปลงของทีมนี้ไปด้วยกันครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ